อ่า วันนี้เดี๋ยวพี่จะอัพคลิปจากลองเล่นเป็นรอบสองแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยอัพรอบชิงอ่ารอบสองนะครับ รอบสองนี่ก็คือ
สวัสดีครับ
เอ้พี่อุ้มเอา deck อะไรมา
เคออสเหมือนเดิม
เคออสเหลาเย่
เราเย่
จีโน่เอาอะไรมา
สตาร์ครับ
สตาร์ภาคไหน
ภาคชินครับ
เด็ด
คุยได้คุยได้แต่อย่าตะโกนนะ
นี่นั่งกันไม่ติดเก้าอี้แล้ว
นี่ เฮ้ยยืนกันเลยนะไอ้คู่นี้เจอกันเองนะครับ
เด็ก
รอบสองเจอกันเอง
นักเลง เด็กนักเรียนสุสุรันตีกัน
ต้าเอาอะไรมาเล่นต้ายังกี้เพมา ดีแล้วให้มันเจอกันนะยังกี้ได้น้อยๆหน่อย
นักเลงต่อยกัน
ยังกี้เราก็เพียบเลยวันนี้เอามาปล่อยฉุบชนะลงก่อนปึ๊บอ่า ทางขวาจีโน่ลงก่อนนะครับ
อ๋อขอโทษครับ
สตาร์ชินนะครับ สตาร์ชิน ย้ำนะครับนี่สตาร์ชินนี่ครั้งนี้ อันนี้ อันนี้เคออสเหลาเย่ไม่เหลาเย่เหลาเย่พี่อุ้มบอกว่าเราจะใช้การ์ดเก่าเข้าชิงนะครับ
อ่ะ
อ่ะเริ่มก่อนไหมล่ะ
จีโน่ก่อนไหมอ่ะเออลืมลืมลืม
เริ่มก่อนไหมล่ะ
เบอร์
จีโน่อยากเริ่มก่อนหรือเริ่มหลังเลยจริง ๆ แล้วเนี่ย
ได้หมดครับ
นี่
แล้วถ้ากูถามว่ากูอยากให้มึงมึงชอบแบบไหน ฟังไม่รู้เรื่องถามไม่ตรงคำตอบอีกแล้ว ขอโทษ
เสร็จครับ
ทำไมได้ ไม่เข้าใจเลยเลย
ไปบอกคนพากย์เบาๆหน่อยดิ
อะไรสิ
ไอคนเล่นไม่เป็นไรพูดได้ คนพากย์ไม่ต้องพากย์ดัง ไอพวกที่เสียงดังนี่พวกตกรอบแล้วมายืนก็คิงชุกเชง
โอเค ไม่ถูกความลายเนาะ
อือฮึ
ไปบอกมันสิว่าคนพากย์ไม่ต้องดัง
อ่ะพอครับคือจะบอกว่าเมื่อบนสนาม
ไอ้ข้างโต๊ะไม่ต้องดังที่อื่นโต๊ะอื่นอะ
ที่ช่องซ้ายหากบนสนามเรามีมังกรสกุลฟ้า
ไอ้คนเล่นเล่นไปเลย
มันไม่ได้บอกเป็น monster เป็นเผ่า
แต่ตะโกนก็ได้ไม่ว่า
เผาเนาะ
อ่า
โอเค
แต่คน
โอเคครับ จั่วหนึ่ง
อยากได้นะอยากได้แบบนี้อ่ะอยากอยากได้บอกว่าอยากได้แบบ
ข้างโต๊ะไม่ต้องดัง
อยากได้ใบเนี้ย
นี้ฮะ เออไปรอชาติหน้า
อยากได้ใบเนี้ย เก่งจังเลยอะ
เอาไปดิ
ขอครับ เอ้ย
เฮ้ย
เอาดิเรียกเรียกจัดเลยอะ
เฮ้ยซื้อดิ ชุดใหม่เนี่ยอุ้ม
เก่งอยากได้ใส่เคออสอะ
พี่มีแยกใบขายนะ เฮ้ยเราแยกขายยังวะเนี่ยชุดเนี้ย อันนี้จากชุดอะไรเนี่ย
SBT ศูนย์หนึ่ง
อ๋อบีทีพี่มีแยกขายแล้วอันเนี้ยแยกเป็นใบอุ้ม
เข้าเรื่องนี้จนได้นะ
คอฟิช
มีเป็ดด้วย
มินิโคจะตีแล้วครับ
Triangle Formation ใช่ไหม
ครับผม
อันนี้บวกคีแล้วก็มีเทนเท
เออ
อืม
สาม
สาม
มาตีเข้ายิงเจ็ดหน่วย
ผ่านนะก็เทิร์นจั่ว
อยากดูคนนี้แล้วกัน เด็กเด็กนักเลงไฟกันก็มันเป็น Galaxy Formation หรือว่า Galaxy Triangle
ดูแรงไหม
ชาร์จแอนจั่ว
อ๋อบอกเป็น Formation แต่ชื่อคือ Triangle โอ้โหพอจะใส่เสื้อ
ลง ไหนวะ
ไม่ครับ
นี่แค่อะไร
ลงทับ ถูกกำลาย
เข้าสู่
โมสอง
เดี๋ยวเตรตรา
จั่วหนึ่ง
วันนี้มาแข่งกันสิบกว่าคนนะครับ ไม่มีบายเป็นเลขคู่พอดี
อือฮึ
สิบสี่คน ก็เลยต้องชุบมาอีก
แข่งใบ
ให้มันเป็นให้มันเป็นแปดคน
แข่งใบสองค่าแข่งห้าบาท
เออ ค่าสมัครพี่เก็บแค่ห้าบาทนะครับ เก็บเป็นพิธีไปงั้นแหละกราฟจะได้มีค่า ไปบอกคนภาคข้างโต๊ะหน่อยดิ ให้พี่พูดกี่รอบแล้ววะเนี่ย มันพูดดังอย่างเว้ย ไอ้ข้างโต๊ะมันลุ้นกับคนเล่นอีกโต๊ะนู้นอะ
อ่า
ไม่เขา
จะตีละ
คนภาคมือทะเลเขาภาคดังๆ
อ่าไว้เลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อุ้มทำไมมีแค่เนี้ย
มีแค่นี้แหละ
เออโอเคได้
แข็งแกร่งดีนี่
จ่ายหนึ่ง gauge ครับ call monster มังกรสกุลฟ้าจาก drop หรือจากคอคอร์ครับ
ดัง ๆ นี่ไม่ได้ยิน อุ้มอุ้มเข้าใจไหมเนี่ย
คอมคอไอ้นี่ครับ
พี่อุ้มไม่เข้าใจ
คอส่งกลมฟ้าจากดรอปโดยจ่ายค่าคอร์ส
ใช่ครับ คอไปนี้
อ่า
อืม
อันนี้
ตัวนี้ต้องจ่ายหนึ่ง gauge ด้วยครับนำไปสู่เข้า soul
อันนี้ย้ายเป้านะครับ
ตัวนี้บอก ใช่ครับ
ครั้งสะกิดมันหน่อยดิข้างโต๊ะบอกครั้งที่ห้าแล้วเนี่ย
skill วันนี้บอกว่าเมื่อ monster มังกรสกุลฟ้าเข้าสู่สนามนะครับ ได้เลือด แล้วก็ได้จั่วครับ
อันนี้คือย้ายเป้ามาตีนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปอ่านคลิปดูเลยว่าพี่เตือนกี่ครั้ง
โอเค
อ๋อ
ไอคนเล่นตะโกนไปเลยไม่เป็นไรหรอก
โอเคครับ
มัน
ก็จะได้จุดหนึ่งครับ
เอางานเข้าวิดีโอช็อต
อืม เมื่อกี้วิดีโอช็อตนิดหน่อยนะ แต่คงไม่ได้เกมไม่คงไม่เปลี่ยนเท่าไหร่ น้ำลายจอมมาหรือเปล่า
ครับ เมื่อมี
แต่
monster มังกรสกุลฟ้าสองใบหรือมากกว่า
อืมนี่
แล้วก็ใส่อาวุธด้วย
อ่า
ได้สอง gauge
ขอตังค์หน่อยไหมตังค์ช่วยดู
อ่า อ่าให้เดี๋ยวไปดูเอาไปอ่าน
ไม่
ว่าเวท เวทสตาร์มันแข็งแกร่งแค่ไหน
อืมสอง gauge เด้งเลือดหนึ่งแล้วก็จั่วสองครับ
เป็นไง เป็นไง อยากได้ไหมอยากได้ไหม
อืมเฮ้ยขี้เกียจหมดแล้วแป๊บเดียวมาเลยอะช่วงกล้องดับเลยอะ
อืม
ปึ๊บกี่กล้องพี่ดับเลยไม่ต้องมาต่อกัน
นี่
ไล่ครับจ่ายหนึ่ง gauge มีมังกรสกุลฟ้าสองใบหรือมากกว่าทำลาย
มีสงครามสงครามสองใบฟ้าหรือมากกว่าทำลายอะไรครับ
ทำลายการ์ดคู่แข่งไม่เกินสามใบครับ จากนั้นถ้าหากทำลายสองใบหรือมากกว่าจั่วหนึ่ง
อ่าทำลายใครเป็นคนเลือก
เขาเลือกเลย
ใครเป็นคนเลือกครับ
คนไล่อ่ะ
เราให้แมจิโน่อ่า
ครับ
เลือกจิ้มชี้อย่าไปจิ้มกลางเขา
ขอเคาน์เตอร์ก่อน
ขอเคาน์เตอร์ก่อนครับ
เอ้ย
จับเดท
ครับ
ใช่ตอนนี้มาตั้งอยู่หน้าโอเคได้เออบอก
อืม
เฮ้ย มาอึ้ง
ทันใช่ไหม
แล้วก็
ทันทันครับ
เคาน์เตอร์ต้องเกิดอยู่แล้ว
โอเค โอเค
อืม
มาทีหลังเกิดก่อนเนี่ยก็เอาโตโกอีกแล้ว
อืม
อ่ะตายเฉย โอเคปุ๊บ
โดดมีมอนถูกทำลายนะครับช่องกลาง
เฮ้ มามาใช้สามถูกทำลายครับ
จ่ายตาเอ้ยจ่ายสองเกต
อ่า พอกี่วัด
เอายังกี้มาดึงเกตหน่อยดิ เกตเยอะเหลือเกิน
ลงครับสกิลเก็บสามครับ ได้เกตได้ไลท์ได้จั่วครับ
เออพี่เกตได้ไลท์ได้จั่วตามสเต็ป
เมื่อกี้จีโน่บอกว่าบึ้มสองทำไมนะ
รุ่นสองก็จุดหนึ่ง
จั่วยัง
ยังครับ
เอายังไม่เสร็จใช่ไหมเคาน์เตอร์อยู่ใช่ไหมหรือว่าไง
ไม่คือบึ้มสองเสร็จแล้วก็ต้องจัว
อ่าได้จั่ว
อืม
แต่
แต่อุ้มมันแซงคิวเหรอ
แต่ไม่รู้
ไม่แต่เคาน์เตอร์เกิดก่อน
เคาน์เตอร์มันเกิดก่อนอยู่แล้ว
อืม
แล้วเคาน์เตอร์เพิ่งเสร็จใช่ไหมเนี่ย
อืม
เดี๋ยว
หรือ
ความ
เดี๋ยว
ว่าไง
จริงคือเกิดพร้อมกันเพราะว่าเบิ้มสองปุ๊บ อันนี้ตาย อันนี้ได้จัว อีกคน อันนี้ตายแล้วก็ลง
อืม อืมอืมโอเค ไม่เป็นไร มันไม่มีผลไม่เปลี่ยนแปลงไม่เท่าไหร่หรอก
อ่ามาอีกแล้วของดี
สองเกตตัวหนึ่ง
อืม
สองเกตตัวหนึ่ง
เฮ้ย
ไหล
ใช้ได้เรื่อย
มันใช้ได้เรื่อยครับ มันไม่มีคำว่าเธอละครั้ง
เฮ้ย ไหลเนี่ย
ไม่มีคำว่าเธอละครั้งมาขวางกัน
ลงอีกสองใบโกง
เฮ้ย เปลี่ยนตัวละ เปลี่ยนตัวผู้เล่น
ขอเป็ด
อันนี้นะครับ Galaxy Formation แถว unit ทุกใบบวกหมื่นเอ้ย unit <laughs> Monster Monster ทุกใบจะบวกหมื่นนะครับ เป็น Galaxy F ของใบนี้หน้ากล่อง
มอเตอร์ไฟของไฟเราใช่ไหม
ใช่
จ่ายหนึ่งเกตครับ
ๆอันนี้ไปติดเทละครั้งเนาะ
ติดเธอละครั้ง
ใช้ตอนนี้ไปแล้วนี่ตอนที่โดดแล้วนี่
อะไร อะไรยัง
ยังไม่ใช้หรอ
เขาเรียกจากมือ เมื่อกี้เรียกจากมือใช่ไหมพี่ขอดูหน่อย
มีใบแรกที่ลงมามาจากเรียกตัวนู้นหรือเปล่า ตอนแรกมีใบนี้ลงมาตอนแรกทีแรกเลยตัวหนึ่ง
ไม่ใช่ยังไม่ใช้เลย นั่นใช้ turn นี้แล้ว
นี่อะไร น
เธอี่
ท่านไหน
เธอที่แล้วเธอแล้วเป็นตัวป้องกัน
นี่ turn ที่แล้ว turn ที่แล้วเรียกเรียกตัวโล่อะ
เธอแล้วเป็นตัวป้องกัน ก็เข้า
อืม
turn มาก็ใช้ใบนี้เลย
อืม
ใช่ป่ะ
แต่เวทเขายังไม่ได้ใช้ไง
อืม
เวกเวกไปใช้ไปแล้วเหรอ
เวท turn ที่แล้ว
อ่าอ่า
ไอพี่จำไม่ได้นะเว้ย
อ่าเวท turn ที่แล้วครับผมเมื่อกี้ดูอยู่
แน่ใจนะไอ้แฟง
แน่ใจครับแน่ใจครับ
จ่ายหนึ่งเกตครับ
จัดแฟงแน่ใจนะ
ครับ
ผมผมขอเช็คได้ไหม
ได้ได้
เอ่อ
เช็คไหนเมื่อกี้
เช็คใบนี้ว่าเคยใช้ไปยังไงตอนเริ่ม turn
เอาเช็คจากกล้องอืม
ก็ก็ใน drop ก็มีอะ
เดี๋ยวนะ
คือใบแรกเขาใช้เวทบวกสังเกตจั่วสองอีกใบเขาใช้บึ้มบอลพี่อุ้ม แล้วเขาก็ลงนี่จากมือเขายังไม่ใช้เวทชุบเลย
อ่าอ่าอ่า
เออ
เดี๋ยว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 อุ้มจะขอเช็คใช่ป่ะ
ผมขอเช็คได้ไหมผมไม่มั่นใจจริงๆอันนี้ผมไม่แน่ใจผมจำไม่ได้ว่าใช้ไปยัง
เอ่อ ถ้าเช็คก็ต้องหยุดแล้วก็กอใหม่ แล้วเราก็ต้องมาต่อคลิปกันสามก้อนอ่ะได้
โอ้โหขอเช็คผมไม่มั่นใจ
อ่า หลังจากเราสุ่มข้อแล้วตรวจคลิปเราหยุดคลิปต้องต่อกันเสียงอาจจะไม่ตรงกันเราเคยงานนี้ อ่า พี่อุ้มสงสัยตัวนี้ว่าใช้มาแล้วใช่ไหม
ครับผม
เรากอเราไปดูแล้วไม่ยังไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าพี่อุ้มบอกว่าหน้าแม่งเหมือนกันหมดเลย
ยังไม่ใช่ครับยังไม่ใช่
เลยไม่แน่ใจ เพราะว่าพี่อุ้มเป็น deck เก่าแล้วไม่ยอมซื้อ deck ใหม่เนี่ยข้อเสียเห็นไหมนะ
ถ้าถ้าอยากซื้อเรียกใหม่จะซื้อที่ไหนครับ
ซื้อที่พี่เนี่ยมาทุยกระจอกอ่ะต่อเลยต่อเลย
จะต่อยนะครับ
เอาเลยเอาเลย
ไม่ต้องชงหรอกมุกแค่นี้ร้านกูขายการ์ดก็เห็นเห็นอยู่ไอ้บ้า
จ่ายหนึ่งเคครับ
อ่ากระโดดมาอ้า
น่ะดีนะอัดคลิปไว้ไม่งั้นมีปัญหาแล้วรอบแรก นี่เป็นการแข่งครั้งแรกหลังจากที่มี
โควิดตั้งแต่ช่วงปีใหม่
ปากเร็วเหลือเกิน
จะตีแล้วครับ ตอนนี้มีเพนที
โอเค มีตัวไหนมีบ้างทุกตัว
ทุกตัวเลย แล้วก็มีสามคีย์เลยครับ
โอเคทุกตัวมีสาม
อืม
ยกเว้นตัวนี้นะตัวที่สอง
อืม ตัวนี้มีดับเบิล
ตั้งแต่หยุดแข่งมาแล้วเกิดมาแล้วมามาหยุดรอบสองรอบแล้วรอบที่สองเนี่ย
โอเค
สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกนี่เป็นแมตช์แรกนะเป็นแมตช์เป็นรอบสองของ
โอเคจะตีแล้วครับ
สัปดาห์แรกที่การแข่งกลับมานะครับ
เอาเลย
อืม สามคีย์เพนทีสกิลก็ครับ
คิออสเดน
โห
สามคี
ท่าทางจะแย่ว่ะเฮ้ยท่าทางขอดูกล้อง ขอดูย้อนนี่สงสัยจะแย่ว่ะ
เชือดทิ้งเอง
เอ้ยกูเชื่อเองเว้ยจั่วกี่ใบ
ตัวสอง
ส่วนสองใบครับ ว่าไงจิโน่หมดฤทธิ์ยัง โอ้ stand อีกเหรออะไรเนี่ย
สามคีครับ
สามขี
แบบนี้โดน
ตึกตึกตึก
แบบนี้โดน warning ไหมอะครับผมขอถาม
สองคีครับ
ว่าไง เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน
คือคือเขาตีรอบแรกไปแล้ว
เพราะว่า
แล้วก็ไม่จับลุกขึ้นมามันมี
อืม
double attack
double คือใช้แล้วต้องลุกเลย
มันมันลุกอีกทีตอนหลังทำให้เขาตัดสินใจการผิดพลาด
อ่า warning ไปก็ได้อ๋อใช่ warning จริงๆมันต้องลุกเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับ
อ่า
มันทำให้พี่อุ้มตัดสินใจการตีนี้ผิดพลาดได้
อย่างนี้ อย่างนี้ต้องไม่ให้ลุก แต่มันมี skill มันนี่หว่า ก็ต้อง warning มาแหละอ่า warning ไปมันจะชนะแล้วนี่ พูดทำไมเนี่ยเอาไว้ใบเหลียงใบเดียวไม่ได้หรอก
อ่า
โอ้โห
สองคีครับ
คนมุงเงินเพียบเลยว่ะแม่งใบเหลียงบานเลยนะมึงระวัง มุงเต็มเลยเนี่ยสิบคนเลยเนี่ย
ถ้ากันไม่อยู่
นี่พวกตกรอบนี่พวกตกรอบนี่นี่ไอ้ยต้าเมื่อกี้ชนะแพ้เพม
โอ้ แพ้ครับ
โอ้โห แพ้ไปแล้ว เฮ้ยลืมไป
ใช้ เพื่อความรอที่
บวกเลือด บวกเลือดสาม
เรามีหน้ามิสเตอร์เพมไปเรียบร้อยแล้ว เราคงจะไม่ได้คอมเมนต์นะครับคลิปนี้
โอ้
แต่อยากฟังคอมเมนต์จังเลยอะ
เซนเซอร์ไหมครับ เซนเซอร์
ลองลองอัพแบบคอมเมนต์ดูดีกว่า ลองดูลองดู อยากดูคอมเมนต์นะว่า การหยุดคลิปมาดูอะไรนี่มีมันช้าไปไหมอะไรยังไง หรือไม่จำเป็นอยากดูคอมเมนต์น้อง
แล้วก็ลดสอง
เอือก
ๆ เฮ้ยเฮ้ย
สามคีครับ
ตึกตึกตึกอ้าวหมดแล้วครับ
แก
นี่สตาร์มาหนึ่งเดียว ที่เหลือตกรอบเฮ้ยสตาร์มีอีกอีกคนป่ะ
ผมรอด ผมรอด ผมรอด
อ้าวสตาร์อีกหนึ่งคนนะครับ เป็นสอง
มาช้าเลยดิ
อ่า เดี๋ยวจับฉลากเจอกันไหมไปเจอ เดี๋ยวพรุ่งนี้อัพรอบชิงนะครับ
ผู้ที่มาช้า
อ้าวผู้ชนะกับผู้แพ้นู่น ไอ้ต้าแพ้ไปแล้ว นี่คนนี้
ยอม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 
อย่าชี้ไปโดนโดนในเพมเลยยังกี้นะคู่ใช่ป่ะ
ใช่
ไม่อยากถ่ายหน้ามันไม่อยากคอมเมนต์ไม่ได้อ่ะไปแล้วครับ บ๊ายบาย
ไปครับ